สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันล้านวิวก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสีที่สวนกุหลาบแดงแห่งสิชลกันนะคะว่า เขา จัดยังไงสวยมากๆนะคะ เคล็ดลับการปลูกบอนสีก็โดยการที่ทุกคน คนที่ปลูกบอนสีนะคะ สามารถที่จะ ปลูก ให้โดนแสงแดดยามเช้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย แสงแดดที่ส่องช่วงเช้านะคะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ย มีสี ที่สวยแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะได้ออกซิเจนที่ดีนะคะ มีแสงแดดส่องถึงทำให้บอนสีของเราสีสดนะคะเพื่อนๆ ก็หลายๆต้นนะคะที่ปลูกที่วันล้านวิวพามาชมนี้นะคะ ก็จะมีหลายต้นที่สวยมากนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะปลูกไว้เนี่ยเริ่มสวยแล้วนะคะ เพิ่งซื้อมา แต่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ และนี่คือบอนสีอีเหนา นะคะ ที่ปลูกไว้แล้ว และนี่ค่ะ บอนสีอีเหนา ที่ใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็บอนสีหัวแดงนะคะเพื่อนๆใบใหญ่ใบโตแบบนี้เลยนะคะ ก็เคล็ดลับง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะ แค่ปลูกให้เขา โดนแสงนิดนึงนะคะ ให้เขาโดนแสงแดดนิดนึงนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วรองลงมาก็จะได้บอนสีที่สวยขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อาจจะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนใครที่ชอบบอนสีนะคะ ใครชอบเลี้ยงบอนสี ก็สามารถศึกษาในช่องของวันล้านวิว หรือช่องกุหลาบแดงแห่งสีชนได้นะคะ เพราะว่ามีเคล็ดลับดีๆบอกกันอยู่ตลอดนะคะ และสำหรับคนที่อยากได้บอนสี ให้สวยนะคะ บอกเลยว่าแสงแดดคือสำคัญนะคะ แสง น้ำ ดินนะคะ หลักๆก็คือดินที่เรามาปลูกนะคะเพื่อนๆ ปลูกยังไงใช้ดินยังไงนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับบอกอยู่แล้วนะคะ เพื่อนลองไปทบทวนดูคลิปย้อนหลังนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงหรือช่องวันล้านวิวก็สามารถทำไว้ให้ดูครบเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศบอนสีนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นที่สวยมากก็คือปีกกินรีนะคะ วันนี้ เนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ ดูนะคะ แบบอลังการมากเลย สีนี่สวยมากนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกวนอิมสีขาวโพลนแบบนี้เลยนะคะ แต่ละพุ่มแต่ละกอนี่คืออลังการนะคะ เพราะว่าพุ่มสวยมากเลยช่วงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลย อยากให้เพื่อนๆได้ชมก็เลยถ่ายให้ชมเป็นคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมีแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ เคล็ดลับเด็ดๆมีอยู่หลายๆคลิปที่ทำลงไว้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือให้ชมบรรยากาศบอนสีนะคะว่า สีสันที่ปลูกไว้เนี่ยที่บ้าน นะคะ ว่าจะประมาณไหนนะคะเพื่อน นี่ก็คือบรรยากาศบอนสีที่บ้านนะคะ ก็จะมีหลายแปลงอยู่นะคะเพื่อน คนที่รักบอนสีจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่า คนที่รักบอนสีเนี่ยจะเฝ้าดูแลตลอดเลยนะคะว่าโอ้ยปลูกยังไงทำยังไงสนใจนะคะ การที่เราสนใจเขา แล้วก็ดูแลเขาดีๆนะคะ ก็จะได้ออกมา ได้บอนที่สวยงามแบบนี้นะคะเพื่อน และแปลงนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายเลยนะคะ หลังจากกลับ มาจากต่างจังหวัดเพราะว่าไปหลายวันนะคะ ครึ่งเดือนกว่านะคะเพื่อน กลับมาก็มารื้อทำสแลนใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะทึบเกินไปเมื่อก่อนนี้นะคะ และกลายเป็นว่าบอนสีของเราเนี่ย จะ ไม่ค่อยแตกหน่อเท่าไหร่นะคะ เพราะมันร่มเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาโดนแสงสักนิดนึงก็เลย ทำแบบนี้ใหม่นะคะเพื่อน ก็ทำใหม่ก็ได้โปร่งขึ้น แล้วก็ยังไม่ได้จัดอะไรมากมายเลยนะคะ ยังอยู่เดิมๆนะคะ แปลงนี้นะคะ ก็ยังสวยอยู่ แต่ว่ายังไม่เด่นนะคะ ยังไม่เด่นมากนะคะ เนี่ยก็ยังไม่เด่นมากนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้หลายวันนะคะ ก็ทำไป ทีละแปลงนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกเหมือนกันนะคะ ราชินีแห่งไม้ใบ แต่ไม่ทราบชื่อว่าอุ้ยเพิ่งเห็นดอกนะคะเพื่อน โอ้มีดอกด้วยนะคะ นี่ค่ะดอกของเขานะคะเพิ่งเคยเห็นดอกนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะเนี่ย เป็นดอกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าทิ้งไว้แล้วก็เริ่มร่วงลงมา <laughs> อันนี้กอใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนบอกเลยนะคะ ใครที่ชอบกวนอิมสีขาวนี่คือเป็นบอนที่เสริมพลังเสริมฮวงจุ้ยบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เสริมผู้อยู่อาศัยให้เป็น มงคลนะคะ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกด้วยนะคะเพื่อน ใครที่ชอบ นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ยังไม่ได้สนใจอะไรมากมายเลยนะคะ ปลูกไปแล้วก็ อันนี้ก็คือมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้คือต้นนางไหมนะคะ นี่นางไหมต้นนี้ปกติก่อนหน้านี้ค่ะ พุ่มจะสูงนะคะ สูงมากเลยนะคะ แล้วก็ มันก็ เลื่อนออกมาให้เขาโดนแสงนะคะ ให้เขาโดนแสงก็กลายเป็นพุ่มแบบนี้ไปนะคะเพื่อน เนี่ยพุ่มก็จะ กันแก่นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าใบก็จะเล็กกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าอยากได้ให้พุ่มใหญ่กว่านี้นะคะ เราก็ต้องบำรุง เพราะว่าไม่ได้บำรุงหลายวันนะคะ 20 กว่าวันนะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน และนี่คือสำหรับคนที่ แนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลนะคะ ปลูกบอนสียังไง ไม่มีเวลาดูแลเลยนะคะ อันนี้คือปลูกโดยที่ไม่เจาะนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้เจาะนะคะ ปลูกทั้ง กระมังที่ไม่ได้เจาะนะคะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็มแบบนี้นะคะ แล้วปลูกลงไปเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยเห็นไหมคะ ว่าแตกขึ้นมาเต็มเพียบแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลา หรือ คนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านดูแลรดน้ำต้นไม้นะคะ บอกเลยเคสนี้โอเคมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะเพื่อน และนี่คือบรรยากาศนะคะ ช่วงที่ทำหลังคาใหม่ก็จะโปร่งนิดนึงนะคะ นี่คือเดินยังไม่ตลอดเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ยาวไปถึงโน่นเลย เกือบครึ่งนะคะ เกือบครึ่งเส้นไปครึ่ง เกือบครึ่งไร่นะ <laughs> ที่ความกว้างนะคะเพื่อน ความที่ชอบนะคะ คนที่ชอบ แล้วก็ทำแล้วก็มีความสุขนะคะ เนี่ย ก็สำหรับคนที่ชอบนะคะ เราก็ปลูกสลับสีแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนเนี่ย จะพาให้ชมเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะเพื่อน อันนี้ด้านบนนะคะ ให้ห่างๆนิดนึงก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศสีเขียวๆนะคะ ก็เลยมีเขียวบ้างแดงบ้างสลับไป ก็เห็นแล้วก็รู้สึกสบายตาค่ะ ก็เลยนำบรรยากาศคนที่รักต้นไม้นะคะ มาชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยติดตามก็ลองติดตามไว้นะคะ เพราะว่าจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆกันตลอดเลยนะคะ และนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ อันนี้สำหรับการที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทิ้งไปหลายวันมากๆเลยนะคะ ดูต้นนั้นนะคะ โตมาก แล้วก็อลังการมากเลยค่ะ พุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ โตมากทุกต้นเลยนะคะ พุ่มสวยทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ชอบยังไม่คิดว่าบอนสี เลี้ยงบอนสีทำไมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าความสุข มันอยู่ที่เห็นบอนสีของเราแตกกอเยอะนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้จะมืดทึบกว่านี้นะคะ เพราะว่าทิ้งไว้นะคะ ไม่มีเวลาดูแลนะคะ อันนี้ก็ แบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ปลูกให้เขาโดนแสงก็จะแตกกอดีมากๆเลยนะคะ นี่สำหรับแปลงนี้ก็ได้กลับมาแล้วก็พัฒนาแค่แปลงนี้แปลงเดียว <laughs> ได้ เนี่ยแปลงนี้ที่ได้พัฒนานะคะ แปลงเดียวอยู่เลยนะคะ ส่วนด้านที่เห็นมานะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ ยังรกๆอยู่นะคะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะจะสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนดูนะคะ แปลงนี้จะเป็นอะไรที่ความสุขใครที่มาเห็นก็จะชอบมากๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่บอนสีของเราสวยงาม มีความสุขใน การที่ได้เห็นมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบแล้วก็อยากมีนะคะ ลองไปปลูกดูนะคะ ความสุขของคนที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ปลูกแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ เป็นอะไรที่ ทำให้เราอายุยืนยาวได้นะคะ ก็ทำเลยนะคะ เป็นเคสที่มีความสุขมากๆ ได้ปลูกแล้วลุ้นทุกวันนะคะ เพื่อนใครที่เป็นเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ปลูกแล้วลุ้นตลอดเลยว่าบอนสีของเราเนี่ยมันจะแตกกอเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เนี่ยจะลุ้นทุกเช้าที่ตื่นมาเลยนะคะเพื่อน เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ปีกกินรีต้นนี้นะคะ แล้วก็บอนสีกวนอิม แล้วก็ปีกกินรีต้นนี้ที่เพิ่งแยกออกมาเนี่ยลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะแตกเมื่อไหร่นะคะ และใบแบบนี้เพื่อนๆเห็นแล้วดึงออกเลยนะคะ เนี่ย ดึงออกไปเลยนะคะ จะกระตุ้นการแตกหน่อให้เขาได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ อันนี้พริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือเพิ่งได้มานะคะเพื่อนๆเนี่ย พริกกับเกลือกับสาวน้อยประแป้งนี่คล้ายๆกันนะคะ มองดีๆนะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ของการ ปลูกบอนสีนะคะ ก็ ให้เห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้เพื่อนๆก็จะอยากมีนะคะ เพราะว่า มันมีเป็นแปลงแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ นั่นแหละค่ะ คนที่รักบอนสีหลายๆคนนะคะ นี่ค่ะ และสำหรับแปลงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ใบก็ยังสวยเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ พุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ตลอดเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็ยังมีนะ <laughs> แต่วันนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะเวลามันจะยาวเกินไปนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะสำหรับการรับชมบอนสีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ